เศรษฐกิจไทยกำลังก้าวขึ้นจากการล่มสลาย นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่ากระทรวงคลัง เผยแผนที่จะช่วยเหลือเกษตรกรรายย่อยที่มีปัญหาหนี้สินเชื่อที่กำลังเกิดขึ้นอย่างรุนแรงการดำเนินการนี้เป็นส่วนหนึ่งของนโยบาย Quick Big Win ของรัฐบาล ซึ่งมุ่งเน้นการช่วยเหลือประชาชนที่มียอดหนี้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท โดยจะช่วยให้ลดต้นทุน ลดดอกเบี้ย และปิดจบหนี้ ซึ่งจะช่วยลดภาระหนี้ของเกษตรกร และช่วยให้พวกเขากลับมามีเครดิตในการขอสินเชื่อใหม่ได้อีกครั้ง แต่ที่น่าสนใจคือ นายเอกนิติยังเชื่อว่าการดำเนินนโยบายนี้จะช่วยให้เศรษฐกิจไทยพ้นจากการล่มสลายแล้วการประเมินผลการผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ GDP ที่เติบโตขึ้น สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในปีนี้เป็นผลมาจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆอาทิโครงการคนละครึ่ง พลัส และโครงการเที่ยวดีมีคืนแต่ที่น่าสนใจคือการลงทุนในประเทศไทยยังคงต่ำลงมาตลอดเวลาซึ่งเป็นผลมาจากข้อจำกัดด้านฐานะการคลังและหนี้สาธารณะดังนั้นรัฐบาลจึงมองหาเครื่องมือทางการเงินที่ไม่เป็นหนี้สาธารณะเช่นการใช้กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานแห่งอนาคตประเทศไทย ไทเลอร์ เอ็น ดี Future Fund เพื่อดึงดูดนักลงทุนในการลงทุนพลังงานสะอาดโดยเฉพาะในพื้นที่ของพลังงาน Data Center นอกจากนี้รัฐบาลยังมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะของคนจำนวนมากเพื่อเตรียมความพร้อมในยุคสังคมผู้สูงอายุการฝึกอบรมในสาขาที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีและการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเกษตรจะเป็นสิ่งสำคัญอาทิ Data Center นักวิทยาศาสตร์ข้อมูล ยานยนต์ อี วี Hybrid Smart Farming Food Processing และ Medical Hub เป็นต้น การใช้เงินกองทุนเพื่อเพิ่มขีดความสามารถของคนจำนวนน้อยนี้จะช่วยให้พวกเขาสามารถปรับตัวไปกับความต้องการของตลาดแรงงานที่กำลังเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเมื่อพูดถึงการเชื่อมข้อมูลทางการเงินเพื่อสกัดเงินท้อทาย นายเอกนิติกล่าวว่ารัฐบาลมีแนวคิดที่จะออกพระราชกฤษฎีกา พระราชกำหนด เพื่อปิดช่องโหว่ของกฎหมายที่เกี่ยวข้องการดำเนินการนี้เป็นสิ่งจำเป็นเนื่องจากปัญหาการตรวจสอบเส้นทางการเงินและการเชื่อมโยงข้อมูลที่ซับซ้อนและมีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดังนั้นการออกพรกไก่ที่เฉพาะเจาะจงนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้การดำเนินการเป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพอย่างไรก็ตามการเชื่อมข้อมูลทางการเงินยังคงเป็นประเด็นร้อนแรงที่อาจก่อให้เกิดความคิดเห็นแตกต่างกันนอกใครจะเป็นผู้ชนะในสงครามต่อการเชื่อมข้อมูลทางการเงินอนาคตของเศรษฐกิจไทยอยู่ในมือของใคร